เราปรับปรุงตัวเองตลอดเวลา ไม่อยากจะเคลมเลยว่ามันอร่อยขึ้น หมูกรอบรับประกันกรอบกรุบมีน้ำราดพิเศษหาที่ไหนไม่ได้ หมูแผ่นที่หาทานได้ที่เดียวเท่านั้น น้ำซุปเนี่ยตุ๋นกระดูกหมูอย่างดีก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเครื่องล้น หมูสับคือล้นชามมากๆ รสชาติเผ็ดเค็มหวานเปรี้ยว ก็คือต้องสั่งมันจึ้งมาก เราการันตีเลยว่าได้คุณภาพมากกว่าที่จ่าย สั่งตามพี่ไม่ดีให้มันลวกเองเลย สวัสดีค่ะ ก็แคนดี้คณิสพัฒน์นะคะ เป็นทายาทรุ่นที่ สอง ร้าน Summer Bangkok บะหมี่เกี๊ยวกุ้งจักรพรรดิค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยที่บ้านเราเป็นคนจีนจ๋ามากๆ อาหารการกินเราทำกินกันเองในครอบครัวนะคะ พอมีแขกได้ลองชิมก็แบบ เอ้ย อยากกินอีกอะสั่งทำหน่อยได้ไหม มันก็เลยเป็นการเริ่มต้นอีกก้าวหนึ่ง ตอนแรกเนี่ยไม่ได้มีชื่อ Summer Bangkok จุดเริ่มต้นมันมาจากที่บ้านปิดเทอมเราก็จะได้ไปเที่ยว แล้วเราก็รู้สึกว่าบะหมี่เกี๊ยวกุ้งประเทศฮ่องกงเนี่ยเป็น top of mind ของเราเลย ถ้าเราได้กินมันบ่อยๆ ไม่ได้กินมันแค่ช่วงซัมเมอร์อ่ะก็น่าจะดีเนาะก็เลยเป็นที่มาของชื่อร้านว่า Summer Bangkok ด้วย เราชอบรับฟัง feedback ลูกค้า เราปรับปรุงตัวเองตลอดเวลา ไม่อยากจะเคลมเลยว่ามันอร่อยขึ้น เพราะว่าในช่วงแรกๆอ่ะมันติดเป็นจีนแบบกวางตุ้งจ๋าๆแต่ว่าเราก็ปรับให้มันเข้าปากกับยุคสมัยมากขึ้น โดยที่ยังไม่ได้ทิ้งกลิ่นไอความเป็นฮ่องกงเอาไว้ ตัววัตถุดิบอื่นๆเนี่ยอย่างหมูแดงหมูกรอบเกี๊ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำเองทั้งหมดเลยค่ะ การันตีได้ เมนูที่ทางร้านแนะนำวันนี้เมนูแรกบะหมี่จักรพรรดิก็คือจะมีบะหมี่เกี๊ยวกุ้งหอมน้ำมันงา ใส่หมูแดงอบน้ำผึ้งหมูกรอบ หมูกรอบเนี่ยรับประกันกรอบกรุบเลยค่ะ เลือกระหว่างเป็นแห้งนะคะ ตัวบะหมี่แห้งเนี่ยค่ะ มันจะมีน้ำราดที่มีความพิเศษ เราเรียกว่าน้ำผึ้งบะหมี่สไตล์หวานๆเค็มๆนิดนึงค่ะ ตัวรสชาติอ่ะหาที่ไหนไม่ได้ หรือว่าจะเป็นสูตรน้ำตัวน้ำซุปเนี่ยตุ๋นกระดูกหมูคาเล้งอย่างดีที่เราคัดสรรมา เมนูที่ สอง ข้าวจักรพรรดินีจะเป็นหมูแดงอบน้ำผึ้งหมูกรอบกุนเชียงกุนเชียงของเราก็โดดเด่นจะมีความหอมกลิ่นถ่านนิดๆ texture ที่มันกรุบๆขัดน้ำราดสูตรของทางร้านจะออกเข้มๆหวานๆทานกันก็ลงตัว เมนูที่ สามก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเครื่องล้น หมูสับคือล้นชามมากๆ แล้วก็ไฮไลท์เลยก็คือหมูแผ่นที่หาทานที่ร้านได้ที่เดียวเท่านั้น รสชาติถึงพริกถึงขิงเลย คือมาครบรสเผ็ดเค็มหวานเปรี้ยว ก็คือต้องสั่งเมนูที่ สี่ เกี๊ยวหมูทอดไส้ทะลัก ทางร้านทอดสดๆ ใหม่ๆ ฟินแน่นอน ส่วนเมนูที่ ห้า Exclusive เลยเฉพาะ LINE MAN คือเมนูไข่จักรพรรดิจะเป็นหมูแผ่น wrap ด้วยเส้นมาม่า แล้วก็จะมีไข่ต้มอยู่ข้างในราดด้วยน้ำต้มยำหมูสับเรียกว่าครบรสแน่นอน มันจึ้งมาก ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทค่ะ อยากให้ลองเปิดใจกับราคานี้ เราการันตีเลยว่าคุณได้คุณภาพมากกว่าราคาที่คุณจ่ายแน่ๆ ความพิเศษของเราคือเราใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ เหมือนทำให้คนในครอบครัวรับประทานนะคะ แน่นอนว่ามันถ่ายทอดออกมาจนเป็นเมนูแต่ละอย่าง เป็นอาหารแต่ละจานออกมาได้ดีค่ะ เราก็ได้ Delivery อย่างตัว LINE MAN วงในอย่างเงี้ยช่วย support ในเรื่องของยอดขายได้ดีขึ้น อุ๊ย ต้องพูดเลยว่ายุคนี้ถ้าไม่มี Delivery อยู่ไม่ได้จริงๆ เปิดใจแล้วก็จะมีแคมเปญให้เราร่วมตลอด โปรดีๆแบบนี้สั่งผ่าน LINE MAN Very Very Good เท่านั้น ก็ลองเปิดใจทานอาหารสไตล์กวางตุ้งฮ่องกงนี้ดูนะคะ แวะมาทานกันได้ค่ะ หรือว่าสั่งผ่าน LINE MAN ก็ได้ค่ะ สะดวกมากๆ สั่งตามพี่ไม่ดีให้มันลวกเองเลย